สวัสดีครับพบกับผมครับหนึ่งซาวโปรมิวสิกนครปฐมครับ วันนี้เรามี mix สวยๆเข้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นรุ่นยอดฮิตยอดนิยมกันเลยนะครับ Mackie นะครับ หนึ่งสี่ศูนย์สอง VLZ Pro นั่นเองนะครับ เครื่องมาจาก ยู เอส เอ ผลิต ยู เอส เอ แท้ทำไฟให้คุณ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากตัวที่แล้วนะครับ ได้ขายไปจากหน้าร้านนะครับ ลูกค้ามาฟังแล้วติดใจในเสียงนะครับ ตัวนี้ให้คุณภาพเสียงที่สดครับ ถ้าเทียบกับ Yamaha นะครับ ตัวนี้จะสดกว่ามากนะครับ ทั้งกลางแหลมเบสนะครับ จะแน่นลึกสดนะครับ ใครชอบสไตล์เสียงแบบนี้ก็ต้อง MACKIE หนึ่งสี่ศูนย์สอง VLZ ตัวนี้เลยนะครับอ่ะไปดูโดยรวมกันเลยครับ มี หก ไมค์โมโนครับ หก ไมค์โมโนสเตอริโอมี สี่ ชุดนะครับ สเตอริโอ สี่ ชุดนะครับ แล้วก็ Aux Send Return นะครับ มีมาให้ สอง ชุด ซึ่งต่อเอฟเฟกต์นอกได้แบบสบายๆเลยนะครับ เจ้าตัวนี้ติดตัวมาจะไม่มีเอฟเฟกต์มาให้นะครับ เน้นคุณภาพเสียงเป็นหลักครับ ในส่วนของภาคไมค์นะครับ มี low cut ให้ครับ มี trim ก็คือ gain สัญญาณเสียง aux สอง aux ครับ อี คิว Low Mid High นะครับ ซึ่งบอกได้คำเดียวว่าเสียงสดใสมากนะครับ คือเรียกได้ว่าฟังแล้วติดใจเลย ทั้งออกงานรับงานร้องอยู่กับบ้านตัวนี้ดีมากๆครับ สภาพเครื่องสวยมากๆอีกเช่นเคยครับ ไปดูกันโดยรอบเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ port ต่างๆนะครับ Control Room นะครับ Control Room ก็คือมอนิเตอร์นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นช่อง เอ็กซ์ แอล อาร์ ขาออกนะครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังคุณภาพเสียงกันดูนะครับ เดี๋ยวท่านจะบอกได้คำเดียวว่า โอ้โห เสียงดีกว่า mix รุ่นใหม่ๆเยอะครับ ตัวนี้ ยู เอส เอ แท้ ใครสนใจเครื่องเสียงคุณภาพนะครับ ต้องการปรึกษาการจัดชุดนะครับ ว่าจะใช้ตัวไหนยังไงดีที่เหมาะสมกับเรา ปรึกษากันได้ที่ ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง นะครับ สินค้าของเราทุกชิ้นสวยและรับประกันให้คุณอีก สาม เดือนเต็มจึงสบายใจหายห่วงได้นะครับ เมื่อซื้อกับเรานะครับ ใช้งานกันยาวๆกันไปเลยครับ
อ่ะก็เป็นเสียงที่มาจากเจ้าตัว mix นะครับ MACKIE หนึ่งสี่ศูนย์สอง VLZ นะครับ ไมค์นะครับเราไม่ใช่ใช้ไมค์แพงอะไรกันเลยนะครับ ไมค์เราใช้กันตัวแบบนี้เลยเป็นเดือยเสียบนะครับ เอากันง่ายๆนะครับ นี่ตัวนี้ครับ ที่เราขายกันอยู่คู่ละ สองพันเก้าร้อย นะครับ อันนี้คือคุณภาพเสียงนะครับ ดู อี คิว มันนะครับ สามารถปรับให้มันโทนสดใสยังไงก็ได้ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกไปครับ Mackie ให้เสียงที่ สด ชัดเจนเบสแน่นๆเลยนะครับ เมื่อเราเทียบกับ Yamaha นั้นนะ Yamaha มันจะไปโทนใสและบางๆ แต่ถ้าคนชอบลูกที่มันหนาชัดเจนแบบเนี้ยต้องเป็น Mackie รุ่นนี้ที่ผลิตจาก ยู เอส เอ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการซูมเข้าไปดูใกล้ๆกันอีกทีหนึ่งนะครับ ให้เห็นกันชัดๆนะครับอ่าว่าสไลด์ที่หนึ่งเนี่ยเราใช้ไมค์อยู่นะครับ ถ้าเราเบานี่เบาลงนะครับ อันนี้เราเร่งเร่งขึ้นมา แค่พูดปกติเนี่ยก็โอเคแล้วภาคไมค์ดีมาก สิ่งที่ คนที่น่าใช้ตัวนี้ก็คือคนที่ใช้เกี่ยวกับงานพูด งานร้องเพลง งานเทศอะไรพวกนี้ดีมาก เพราะว่าเนื้อไมค์มันชัดเจนอย่างนี้นี่เองนะครับ เสร็จแล้วภาคของดนตรีเมื่อเราเปิดเพลงนะครับ จะให้เสียงที่สดใสสะอาดเปี้ยเลยนะครับ เมื่อเราเทียบกับเจ้าตัว Yamaha จะไปโทนใส แต่ถ้าคุณมาเล่น Mackie ตัวนี้แล้ว จะได้โทนที่สดชัดเจน ฟังแล้วกระฉับกระเฉงนั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครจะไปเล่น Soundcraft นะครับ ก็จะได้อีกโทนหนึ่ง ถ้าเป็นโทนลึกๆนะครับ หนาๆหน่อย อ่ะ เรามาฟังเพลงตัวอย่างกันดูครับ ตอนนี้ภาคเพลงเราเนี่ยยังแฟด อี คิว ไว้ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวเราจะลองปรับ อี คิว ของมิกให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรครับ
ฉันคิดไปเป็นชาวเกาะ
นะครับ เดี๋ยวเราลองปรับให้ฟังนะครับ
มีชีวิตกลางแดดและคลื่นลม จะจูบอำลาสังคม
เนี่ย
แสงสีในเมืองนภา หากเบื่อชีวิตในเมืองกรุง และคิดใจมุ่งแสวงหา มีธรรมชาติในวิญญา
เป็นไงครับ ฟังเสียงสดสะอาดนะครับ
ตามฉันมาเป็นชาวเกาะ
ถ้าเราไปผ่าน อี คิว เนี่ยเสียงจะดีกว่านี้อีก อันนี้คือเราบันทึกจากมิกโดยตรงนะครับ
ชั่วชีวิตในเมืองกรุง ทำกันวนคิดกันแทบบ้า แรงเอาแลกว่าที่ได้มา ดูมันไร้ค่าเวลาเสียเอ่ย ชั่วชีวิตในเมืองกรุง ดูทำกันวุ่นแข่งกันแทบบ้า แรงเอาแลกพอที่ได้มา ดูมันไร้ค่าเวลาเสียเอ่ย ฉันคิดไปเป็นชาวเกาะ
ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างสั้นๆง่ายๆนะครับ ให้ฟังดูนะครับว่า โทน mix ของ Mackie หลายๆคนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าขนาดมาหน้าร้านแล้วเนี่ย พี่ไม่รู้จักยี่ห้อนี้ มันก็เป็นเรื่องปกติของคนที่บางครั้งเนี่ยเพิ่งเข้ามาเล่นเครื่องเสียงในวงการนี้ใหม่ๆ ก็จะรู้แต่แบรนด์จีนเป็นส่วนใหญ่เพราะแบรนด์จีนส่วนมากเขาจะขายกันเยอะนะครับ ถล่มกันเยอะมากนะครับแต่เป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพกลับกลายเป็นไม่รู้จักซะแล้วนะครับจริงๆมี mix หลายยี่ห้อเลยที่เป็นแบรนด์ที่คุณภาพแต่มือใหม่ไม่รู้จัก แต่วันเนี้ยบอกได้เลยถ้าคุณได้เห็นคำว่า Mackie แล้วแล้วคุณลองไปสืบเสาะหาประวัติหรือหามาฟังนะครับต้องเป็นรุ่น ยู เอส เอ นะแล้วคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยเสียงมันดีจริงวันก่อนผมก็จัดชุดอย่างเงี้ยไปให้ลูกค้า ครับลูกค้าตั้งโจทย์มานะครับจะไปเล่นร้องคาราโอเกะแต่ต้องการใส ผมบอกอย่างนั้นพี่อย่าเล่นยามาฮ่าเลยนะครับถ้าพี่เล่นผมอยากให้พี่เล่นตัวนี้นะครับเขาลังเลอยู่ ผมบอกไม่ต้องลังเลแล้วกันอ่ะเป็นเราลองฟังกันเลยถ้าถูกใจก็ซื้อไม่ถูกใจไม่ต้องซื้อ จะเปลี่ยนกลับไปเล่นยามาฮ่าก็ได้ไม่ว่าอะไรกันนะครับสุดท้ายพอเปิดตัวนี้ปั๊บเขาบอกโอ้โหเสียงไม่เคยได้ยินมาก่อนมันชัดมาก เขาบอกแล้วถ้าเราจัดเราจะดูลูกค้าเลยว่าต้องการสเปคแบบไหนเราจัดให้โดนแน่นอนนะครับแล้วเราก็เลือกเอฟเฟกต์เอานะครับทีนี้เราอยากจะได้เอฟเฟกต์ให้เสียงเป็นโทนไหนนะครับถ้าโทนแบบทั่วๆไปเราก็ใส่ อาร์ อี วี หนึ่งร้อย ญี่ปุ่นไป นะครับแต่ส่วนมากผมก็จะจัดไหนๆลูกค้าซื้อ Mackie แล้วเนี่ย ผมก็จะเสนอให้ลูกค้าเล่นห้าร้อยหรือเก้าเก้าศูนย์หรือไม่โดดไป Pro อาร์ สาม เลยนะครับแต่ทีนี้ถ้าอยู่หน้าร้านเนี่ยมันสามารถลองอย่างเงี้ยให้ดูได้ทั้งสามตัวเลยว่าใส่แล้วมันจะต่างขนาดไหนแต่ถ้าไม่ได้มาหน้าร้านเนี่ยแล้วเน้นไม่งบไม่สูงอ่ะ ก็ อาร์ อี วี ห้าร้อย ก็ได้เก้าเก้าศูนย์ ก็ได้ถ้าในสไตล์ที่ผมแนะนำนะแต่ถ้างบสู้ไม่ไหวจะเล่น อาร์ อี วี หนึ่งร้อย ก็โอเคนะครับแต่เราไหนๆเล่นมาระดับนี้แล้วอยากให้เล่นแล้วจบ นะครับเพราะหลายๆคนไปหลายที่แล้วไม่ได้แนะนำแบบนี้แต่ผมแนะนำคือเสียงต้องได้เสียงต้องใช่พอมันใช่แล้วมันจบเนี่ยเราเอาตังค์ไปทำอย่างอื่นต่อแต่หลายๆคนซื้อด้วยความหนึ่งฉันไม่รู้เขาว่าดี ไม่เคยเล่นก็ซื้อพอซื้อมาเสร็จเสียงเฮ้ยไม่ได้ทำยังไง มีทางเดียวขายทิ้งกระถมที่แค่นั้นเอง เรื่องของเครื่องเสียงมันเป็นสไตล์ของเสียงไม่ใช่ว่าที่ไหนถูกเอาได้เลยไม่ได้นะปัญหาเยอะมาก แล้วก็จะเล่าอีกเรื่องหนึ่งก็ มีวันนั้นลูกค้าขับมาผ่านมาหน้าร้านมาจอด เอา อี คิว มาให้ดูคาร์เทคนิคนะครับ เขาบอกของผมมาทำไมขายแพงจังแต่ผมขายไปแล้วนะตอนนั้นขายไป สองหมื่น กว่าบาทเขาได้มาประมาณหมื่นหนึ่งแต่เกิดปัญหาพอเขาบอกคำว่าเกิดปัญหาเท่านั้นแหละครับผมบอกปัญหามันเกิดอย่างนี้ใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่เขาบอกรู้ได้ยังไงผมบอกอาการ มันเป็นประจำเขาถึงขายถูกไงเพราะมันซ่อมไม่ไหวแล้วเพราะค่าซ่อมมันสูงใช่ไหม ไม่เชื่อผมอีกผมรื้อเลยรื้อให้เขาดูปรากฏว่า เรียบร้อยข้างในเละตุ้มเป๊ะเกินเยียวยานะครับบางครั้งซื้อมันก็ต้องไว้ใจคนขายด้วยว่าเขาเอาคุณภาพระดับไหนมาให้เรานะครับแต่ของผมรับรอง ทั้งสวยทั้งดีและจบเพราะทุกเครื่องที่ผ่านจากมือเราไปเนี่ยของผมสั่งช่างรื้อทุกชิ้นนะครับ กว่าจะมาเป็นข้างหน้าท่านเนี่ยรื้อหมดเลยนะครับทำความสะอาดจับเช็คนะครับมีเครื่องวัดวงจรเช็คตัวไหนเสียเปลี่ยนให้หมดและรับประกันให้คุณอีกสามเดือนเต็มคุณว่าคุ้มไหมล่ะถ้าซื้อกันหนึ่งซาวโปรแล้วราคาก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับเอ้าไปฟังเสียงกันอีกนิดนึงแล้วก็จบคลิปนี้กันครับใครสนใจก็ติดต่อโทร
มีชีวิตกลางแดดและคลื่นล
ศูนย์แปด
ม
สอง
จะจูบอำลาสังคม
สามสองเก้า สอง แปดเก้า หนึ่ง นะครับ ตามนี้เลยครับ
แสงสีในเมืองนภา
ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ
หากเบื่อชีวิตในเมืองกรุง
ใครมีปัญหาเล่นที่ไหนซื้อที่ไหนไม่จบมาหาผมจบแน่นอนครับ
และคิดใจมุ่งแสวงหา มิตรธรรมชาติในวิญญา ตามฉันมาเป็นชาวเกาะเอ๋ย